สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากวางมีนี่มาฝากกันเลยค่ะ สูตรเด็ดนะคะซี่โครงหมูอบจ้า สุดยอดอร่อยจริงๆค่ะเนี่ยเซตเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้ากวางจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติของเขาจะประมาณไหนเนาะค่ะ โอ้โห นี่ค่ะผลงาน โอ้ย นี่เนื้อหล่อนจ้าเพื่อนๆ เนื้อหล่อนมาก โอ้โห นี่ อืม อื้อหือ หอม หวานกลมกล่อม เค็มนิดๆ หอมอ่าซอสมะเขือเทศ หอมงา หอมหลายหอมจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะ อื้อหือ อืม กระดูกหล่อนดีด้วย อื้อหือ อร่อยสะใจจริงๆค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ โอ้ย นะคะป้ากวางก็มีสูตร สำหรับทำซี่โครงหมูอบมาฝากกันนะคะ สูตรนี้รับรองเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ มีอะไรบ้าง อุปกรณ์แบบไหนอะไรยังไงนะคะป้ากวางบอกละเอียดยิบเลยนะคะ ไปค่ะ ไปชมกันค่ะ เชิญจ้า ก่อนอื่นเลยเราก็มาแนะนำอุปกรณ์ส่วนผสมกันก่อนนะคะว่าซี่โครงหมูอบของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีซี่โครงหมูนะคะที่เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยจ้า มีทั้งมันติดกระดูกเนื้อติดกระดูกผสมผสานกันไปนะคะ ต่อไปเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยดำจ้า แล้วก็จะเป็นเกลือ น้ำผึ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นผงกระเทียมค่ะ หรือว่าเป็นกระเทียมหัวเอามาตำแหลกๆก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นผงพริกปาปริก้านะจ๊ะ และนี่ก็จะเป็นน้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม และก็จะมีน้ำส้มสายชูจ้า มาค่ะ มาดูส่วนผสมกันว่าแต่ละส่วนผสมใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆเราจะมาทำการผสมซอสผสมส่วนผสมทุกอย่างรวมกันเพื่อที่เราจะเอาไปคลุกกับซี่โครงหมูนะคะ เราก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ หนึ่งถ้วยตวง เต็มๆเลยค่ะ หนึ่งถ้วยตวง นี่ ประมาณนี้ ใส่ลงไปค่ะ อื้อหือ หอมมาก ต่อไปซอสหอยนางรม เราจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ นี่ หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไป พริกปาปริก้านะคะ พริกปาปริก้า หนึ่งช้อนชา โอ้ย ตก <laughs> ออก ช้อนชา พริกไทย พริกไทยนี่เอาเท่าไรก็ได้นะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะนะ พริกไทย เพื่อเขาจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ อืม ต่อไปจะเป็นน้ำผึ้งนะจ๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเกลือจ้ะ เกลือหนึ่งช้อนชา อ่า ต่อไปค่ะเพื่อนๆเราจะมาทำการคลุกกันเลยนะคะ คลุกเข้าให้ซอสให้ทุกอย่างเข้ากัน อือหือ หรือว่าเรามาชิมดูก็ได้นะคะเพื่อนๆว่ารสชาติเขาอะถูกใจเราหรือยัง หวานพอหรือยังนะคะ เราสามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ อืม รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติของซอสมะเขือเทศนะ นักๆเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาทำการ ทาส่วนผสมเนี่ยลงไปที่ซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆ ทาซอสทาส่วนผสมลงไปในซี่โครงหมูเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยจ้ะเพื่อนๆ ใช้มือละเลงเลยค่ะ จะได้ทั่วถึงกันเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่ว่าซอสเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปทาให้เกลี้ยงนะคะ เราเหลือไว้สักนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะมาทารอบสอง อ่า ทาไปให้ครบแบบเนี้ยค่ะ เต็มนะ สองด้านเลยนะคะ กลับมา อ่า ต่อไปทาละเลงเข้าไป ละเลง ละเลง โอ้โห หอมมาก อืม นี่ อ่า ต่อไปเรามาทำการห่อกันเลยค่ะ เพื่อที่เราจะเอาเข้าตู้อบกันเลยจ้ะ เวลาที่เราจะอบนะคะ เราก็เอากระดาษฟอยล์ค่ะ มาวางนะคะ วางในถาดที่เราจะไปทำการอบ กระดาษฟอยล์เนี่ยเขาจะทนทานความร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะมาตัดเลยค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาซี่โครงหมูนี่แหละค่ะ วางลงไป จึ๊บ นี่ วางลงไปเลย ต่อไปเราก็จะเอา กระดาษฟอยล์อีกหนึ่งแผ่นนะคะ ปิดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ปิดทับนะคะ กะปริมาณให้กระดาษฟอยล์ก็เท่าๆกัน ต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำการพับฟอยล์นะคะ พับฟอยล์ให้เขาเอ่อเสมอกัน ให้เขาติดกันค่ะเพื่อนๆ แบบนี้จ้า นี่ค่ะ เก็บริมเขาให้ริมเขาอะทบกัน เนาะค่ะเนาะ อ่า อื้อหือ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้จ้ะ หันไว้ ต่อไปเราไปทำการอบในตู้อบกันเลยจ้าเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่เราก็จะเปิดเตาอบอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะ แล้วเราก็เอาหมูลงไปอบเลยค่ะนะคะ ปิดไว้ ระยะเวลาในการอบก็จะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะ นี่เราก็ได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเลาะเอาเอ่อกระดาษฟอยล์ออกนะคะ ด้านบนนะคะนะ อู้ยังร้อนอยู่เลยจ้ะ ยังร้อนอยู่เลย นี่ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการอบอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ตัดขอบออกมาค่ะ แบบนี้ อืม ว้าว นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวป้ากวางจะไปเทน้ำตรงนี้ออกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำนะคะนะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาซอสที่เหลือนะคะ ที่เราผสมทาแล้วนะคะ เอาที่เหลือนะ มาทาเพิ่มเลยค่ะ ทาให้รอบเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม ว้าว สีสันสวยงาม อื้อหือ โปะไป โปะให้ทั่ว นี่ ต่อไปนะคะ ก็จะมาเอาผงกระเทียมนะคะ โรยลงไปนะคะ ก็จะได้มีกลิ่นหอมๆ ต่อไปนะคะ ป้ากวางก็จะเอาเอ่องาค่ะ งาขาวนะคะ ขั่วเรียบร้อยนะคะ ป้ากวางก็จะโรยลงไปสักน้อยหนึ่งค่ะ งาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ หรือไม่มีงาก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะนะ นี่โรยไปแบบนี้จ้า ว้าว สวยงาม อื้อหือ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำการอบอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อนๆ อบรอบนี้เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ยี่สิบนาทีค่ะ นี่ ดันเข้าไป ดันเข้าไป